การประกันตัว
ครับ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับนั้นๆวันนี้พี่ก็จะมารีวิว
ทีนี้เมื่อวานเป็นวันที่มีความคืบหน้าเพราะ ทางบ้านพระทฤษฎีหรือแม้กระทั่งทีมทนายแม้กระทั่ง
โปรนะ แต่ตอนนี้พี่ก็
คนที่เกี่ยวข้องที่พยายามช่วยเหลือพี่อ้อยอยู่
ใช้ Discord แป๊บ Discord พี่ก็มีแจกโปรนะวิ
ครับว่าจากที่ผมสื่อสารก่อนหน้านี้นะครับว่า คดีของทนายตั้มเนี่ยสรุปในชั้นอัยการจะไม่ถึงขั้นการส่งฟ้องศาล
อ่า ครับ
ซึ่งมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งตามความผิดที่เกี่ยว
แป๊บนะ แป๊บนะ ไม่ใช่อันนี้นะผิดอันอันนี้ดิส
ความผิดนอกราชอาณาจักรซึ่งได้กระทำการต่อคนอื่นในต่างประเทศด้วย
เซิร์ฟเวอร์ของไคเกนแล้วนะ
อืม
เป็นพี่อ้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
พี่ก็มีดิสแล้วนะทุกคน
คนที่จะสั่งฟ้องและสั่งไม่ฟ้องย่อมเป็นอัยการสูงสุด
ครับ
ดังนั้นการที่จะมีความเชื่อว่าทนายตั้มมีโอกาสจะว่ามีอัยการรู้จักบ้างเป็นต้นนี้นะครับ
มา พี่จะพูดอีกแค่ครั้งเดียว
ก็ต้องเข้าใจว่าคดี
ถ้าน้องยังเงินอีก
ครับ
นี้มันเกี่ยวข้องกับ
ถ้าน้องไม่เข้าพี่ก็ไม่รู้จักนะ
อัยการสูงสุดเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ
ครับครับครับ
ทีนี้เรียนให้ทราบถึงความคืบหน้านิดหนึ่งนะครับ
โอ้
เชิญฮะ
เมื่อวานนี้ มี
นี่ Discord นี้
การประกันตัวได้2 คนนะครับ
อ่าใช่ครับ
เนี่ย
อ่า
ทุกคนดูนะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยสังเกตได้ว่า
คัดลอกลิงก์
4รายแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายตั้ม
เอาไปใส่ใน Google
หรือว่า
ภรรยา
นะครับแล้วก็รวมถึงนุและสาเนี่ยนะครับ4ท่านเนี่ย4 คนนี้นะครับ
ครับ ครับ
รอแป๊บ
คนเหล่านี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ปรากฏทนายว่าจะยื่นประกันตัวเมื่อวาน
นี่อ่ะ น้องก็กดตรงแค่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้แปลว่ามีการ
ตรงนี้อ่ะ
ไม่อนุญาตการประกั่นตัวแต่ว่าจำเลย4รายแรกไม่ได้ยื่นขอประกันตัว
นี อ่ะแค่นี้เลย
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตยังไงฮะเรื่องนี้
กูเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าหลักฐานจบเนี่ยผมคิดว่าเขาคงอยากเห็นหลักฐานก่อน
เจ้าของนะ พี่เป็นสร้าง ส่วนอันนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้ง
ถึงจะเอาไปการใช้ทนาย
สกี
ครับ
ตอนนี้ส่งคำฟ้องเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นการส่งต่อศาลว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
มีคดีความเกิดขึ้นเช่นนี้นะครับอัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องอัยการท่านก็เห็นชอบ
ครับ
ครับเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย
อืม
นี่
เขาเห็นเนื้อหาแล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่การไม่ปรากฏตัวทนายความเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่คิดจะประกันตัวขอดูหลักฐานก่อน
ไปที่แก้ไขบทบาท
โอ
ถ้าให้ผ้มคำนวณ
เอามาให้หมดครับ
คิดทั้งหมดก่อนเนี่ยเขาคงต้องการประเมินสถานการณ์ว่า ควรจะใช้ทนายความ
ครับ
ในราคาเท่าไหร่ก็สองทางนะครับและอันที่สามหรืออาจจะยอมรับการความก่อนก็ได้ถ้าเห็นว่าไปไม่ได้
ขอแค่นี้แหละ
โอ้เอ๊ะ
<laughs> ไม่เสียหายเลยหรอก
ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์ประเทศมีข้อมูลไหมฮะว่าฝั่งของทนายตั้มเขาจ้างทนายคนใหม่มาสู้หรือยังครับตอนนี้
โอเคอันนี้ก็เป็น Discord พี่เอง
คือตอนนี้เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ปรากฏทนายของฝั่งทนายตั้ม
แล้วก็จะมีช่องรับยศ ห้องสมัครตำแหน่งต่างๆเล่นเกม
และหนึ่งคน
ครับ
เล่นอะไร
ในคดีนี้ที่จะปรากฏตัวนะครับปรากฏตัวได้แค่ปรากฏตัวเรายังไม่เห็นเลย
สอบ ห้องสอบสวนผู้กระทำความผิด ห้องฟังเพลง
อืม
ก็แสดงว่าเขาต้องรอครับเพราะอย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังก่อน
ห้องประชุมและความคิดเห็น ห้องลงคลิปพี่หนึ่งอยาก
ครับครับ
สมมติว่าถ้าเขาประเมินแล้วมันมีความผิดแน่ๆและเขายืดเยื้อยา
ลงเข้ามา นี่จะเป็นห้องพี่นะ นี่
ครับ
ห้องสอบสวนรับตำแหน่ง
วันที่เขาถูกจำคุกอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสถูกลดโทษเลย
ครับ
สิ่งเหล่า อันนี้จะเป็นข้อเสียเปรียบที่เขาต้องประเมินว่า
มาทำกิจกรรมมัน
อืม
ความผิดนั้นประจักษ์ชัดแล้วแก้ไขยากการรับสารภาพจะนำไปสู่การ ลดโทษบรรเทาโทษแล้วก็ได้รับการลดโทษตามเกณฑ์ เมื่อมีโทษจำคุกแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยผมคิดว่า
ไม่ใช่ตัวไปไม่ใช่ตัวไป
อันนี้ต้องทำให้เขาต้องประเมินนะครับ
อืมอืม
แต่เนื่องจากเขายังไม่เห็นเอกสารยังไม่เห็นพยานหลักฐาน ในชั้นการตรวจพยานหลักฐานเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ทนายตั้มจะได้เห็นเอกสาร
ประกาศครับ
อืม
แล้วจึงจะประเมินได้นะครับว่าจะสารภาพตามข้อหาหรือข้อหาทั้งหมด หรือจ้างทนายหลักไหน
อันนี้ไม่ใช่
ทีมไหนเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อสู้
ประกาศ
ความไว้วางใจว่าจะใช้หลักฐานอะไรสู้และทนายจะสามารถจะรับเป็นหลักนี้หรือไม่ โดยเฉพาะถ้าหลักฐานนั้นเป็นหลักฐานที่อาจจะถูกเปลี่ยนในการกระทำผิดในขั้นต่อไปในการต่อสู้คดีความ
เอ๊ะเดี๋ยว มันต้องสร้างยังไงวะจำไม่ได้ สร้างกิจกรรม
ครับ
หรือสอง ด้วยค่าจ้างเท่าไหร่
โอ้
และทีม อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยในการพิจารณาที่ผมเลยประเมินว่า เขาคงต้องการหลักฐาน
ครับครับ
จึงจะมั่นใจว่าจะใช้การกระบวนการต่อสู้อย่างไร
ครับครับอาจารย์ครับนิดนึงฮะพอดีว่าแต่ถ้าดูจาก
อันนี้ทุกสัปดาห์ในวัน
สิ่งที่อัยการสั่งฟ้องเมื่อวานนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องค่าโรงแรมเนี่ย ไม่รวมอยู่ในนั้นนะอาจารย์ประเมินเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ผมเชื่อว่าเขาก็คงประเมินจาก
กิจกรรมก็คือ
สถานการณ์ว่าอะไรที่มันมีความเด่นชัดที่สุดอัยการก็ต้องประเมินนะครับ
เดี๋ยว ขอเป็นทุกสัปดาห์ในวันศุกร์
ครับครับ
ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายยักยอก
กิ
หรือฉ้อโกงเพราะมันคนละข้อหากันนะครับ
จกรรม แจก
ครับครับ
ไอ้เขาตั้งเวลา
เพราะว่า ฉ้อโกงที่ต้องวางแผนไว้ก่อน
ครับ
ยักยอกเนี่ยเอาเงินไปไหน
ตั้งแต่
แต่กรณีเนี้ยกรณีค่าพักเนี่ยก็เห็นชัดว่ามีการนำเงินส่งให้บริษัทก่อน
เริ่มต้น
แล้วทนายตั้มนำไปทีหลังผมว่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีแยกออกจากกันหรือไม่ผมก็ยังไม่ทราบได้นะครับ
แจก ละ ไม่ใช่ แจกรหัส
ครับครับ
แต่ว่า
บล็อก
อันนี้การดำเนินการอัยการคงต้องพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ฟูด
ครับครับครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับ ศาลสั่งให้ชดใช้เงินคืน111 ล้านบาทโดยประมาณเนี่ยตัวเลขตรงนี้เนี่ย เจ๊อ้อยพอใจไหมฮะ
นี่นะ
ผมคิดว่าที่จริงที่อ้อยเดิมทีตอนที่เรา ก็หาการเงินเฉพาะก้อนแรกเท่านั้นเองคือ
ไม่มีอะไรหรอก
เรื่องของการถือหวยสลากออนไลน์ที่มันไม่มีจริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าคดีตอนนี้มันคืบหน้าไปหลายกรณี
ไหนขอไปดูหน่อยดิ ไปไหนแล้ว
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้เงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองเท่ากับ
เขาไปไหนแล้ววะ
การถูกหลอกหรือว่าการถูกฉ้อโกงอย่างไม่เป็นธรรม
ครับ
ว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าเรื่องเงินครับ
บางคนต้องลองหาไปเรื่อยๆไป
ส่วนเงินเนี่ยเมื่อได้มาพี่อ้อยเขาก็ตั้งใจว่าจะมาเชื่อม
เอาแล้วไอ้นั่นขับไปไหนวะ
การลำเลียงให้มี เป็นลักษณะของการผูกขาดอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางสาธารณะครับ
ครับครับเจ๊อ้อยเขาได้พูดถึงทนายตั้มบ้างไหมฮะหลังที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องเมื่อวานนี้ครับ
โอ้โห โอ้ โอ้โห
ที่จริงผมยังไม่มีโอกาสเจอกันเลยนะครับ
ไม่รู้ครับ
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้คุยกันเลยคุยกันครั้งสุดท้ายคือเขา เจอกันครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ได้เลยยะ
อ๋อ
นะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เจอกันเคยผมสัมภาษณ์ก็คือยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าเรา
ห้องเขาอยู่ไหนอะ
แล้วก็จะทำงานที่คุณสนธินะครับ
ครับ
ก็คงอยากจะครับเป็นผู้รับมอบอำนาจแล้วก็ให้การกับคดีที่คุณสนธิคนเดียวครับ
มีแต่ มีแต่รีบ
โอเคครับได้ครับอาจารย์ครับไว้ถ้ามีความคืบหน้าทั้ง
ที่เอา
มันจะเป็นช่องของอังกิส
เรื่องของเจ๊อ้อยก็ดีหรือว่าเรื่องคุณแตงโมก็ดีเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนอาจารย์อีกทีนึงนะฮะ
แอกิส อยู่ไหนแล้วอะ
ขอบคุณครับอาจารย์ปานเทพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับอาจารย์ปานเทพพัวพันธ์นะครับคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิตนะฮะในฐานะเป็นตัวแทนฝั่งของเจ๊อ้อยนะฮะกลับมาที่สตูดิโอบ้างนะฮะคุยกับทั้ง3ท่านขอเริ่มที่ทนายเกิดผลเลยคล้ายๆกับที่ผมถามอาจารย์เมื่อสักครู่ถ้าเราดูจากสิ่งที่อัยการสั่งฟ้องทนายตั้มและพวกเนี่ย เรื่องต่างๆมีหมดนะฮะทั้งเรื่องหลอกลงทุนทำแอปหวยทิพย์
แนวอะ
ก็มีนะฮะเรื่องส่วนต่างรถเบนซ์ก็มีเรื่อง39ล้านเรื่องที่ว่าอ้างว่าถูกสแกมเมอร์ดูดเงินก็มี
แนวอะ เฮ้ย
แต่ไม่มีเรื่อง
คลิปล่าสุด
ส่วนต่างค่าออกแบบโรงแรมทนายมองประเด็นนี้ยังไง
ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
สำหรับผม ผิดคาดเหมือนกัน ผิดคาดเหรอ ผมมองว่า หวย39เอ้ยหวย71ล้าน แล้วก็ไอ้
เนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ย
สแกมเมอร์ 39ล้าน
แกม 39ล้านเนี่ยชัดเจน
ครับ
ก็คิดว่ามีเงิน คือค่าออกแบบโรงแรม
อ๋อ
ผมมองดูว่าคุณค่าออกแบบโรงแรมน่าจะชัดมากสำหรับผมนะ คือชัดกว่า
เนี่ยทุกคนเขาหายไป
ชัดกว่าไอ้ ค่าไอ้ส่วนต่างรถเบนซ์อีกนะ
ตอนนั้นยังดูเลย
เพราะว่าผมมองว่าเป็นเรื่อง คล้ายๆกับวางแผนซ้อนแผนให้
Grass X2
บริษัทที่ทำแอปอ่ะ
ครับ
แล้วพอไม่ได้เงินค่าทำแอปก็ไปทำ
โรงแรม
โรงแรมผมฟังจากข่าวนะก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าเมื่ออัยการไม่ได้สั่งฟ้องมาในครั้งนี้
ครับครับ ครับ
ก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าติดขัดอะไรหรือว่าจะแยกฟ้องอีกคดีหนึ่งต่างหากก็
มาเคลียร์ของ ผมว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวดีกว่า
ได้นะเขาทำได้แต่ว่า
แค่ว่า
จริงๆมันก็อาจจะเสียเวลาหลายขั้นตอน
เข้ามาหน่อยนะ
การที่จะสั่งฟ้องมาทีเดียวมันก็สมบูรณ์แต่ว่า
แล้วก็
มัน
ไป
มันเกิดจาก
ตามผมด้วย
ข้อมูลหรือพยานหลักฐานหรือเหตุผลใดผมก็ไม่ทราบแต่ในส่วนตัวผมเองผมมองว่า
วันนี้ก็เปลี่ยนชื่อหน่อยละกันเอาเป็น
ผิดคาดนะครับสำหรับนะ ที่ข้อมูลผิดคาดเหมือนกัน
อ๋อน่าจะคือถ้ามีเรื่องของส่วนต่างค่าออกแบบโรงแรมก็ครบเลย
ใช่ครับ
นะแต่อย่างนี้มันจะมาเพิ่มทีหลังได้ไหมฮะ
ก็ได้ครับ ก็เป็นการสอบสวนไว้แล้ว
ครับ
มีสั่งฟ้องภายในวันนี้ก็ยังฟ้องภายในอายุความได้อยู่ดีครับ
อ๋อขออนุญาตมาที่ทางฝั่งนี้บ้างคู่รักคู่แค้นคุณออยศรีวันนี้มาพร้อมกับทนายความนะฮะเดี๋ยวจะได้ถามทนายเรื่องอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณออยศรีกับทนายตั้มด้วยแต่ถามความเห็นเรื่องนี้ก่อนว่าในมุมของคุณออยศรีที่ตามมาโดยตลอดเนี่ย
นี่ก็จะเป็น ที่เคย
เมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ประเทศก็บอกก็ลุ้นเหมือนกันนะถูกไหมครับว่าวันสุดท้ายถ้า
อะไรนะ
เกิดไม่สั่งฟ้องขึ้นมาสั่งไม่ฟ้องขึ้นมาเนี่ยโอ้เดี๋ยวหลุดออกมาเมื่อวันเรา
รอทั้งวันเลย
รอทั้งวันเลยฮะ
ใช่ค่ะผลออกมาคือ3 โมงกว่า
ใช่ครับ
ก็ ลุ้นลุ้นหนักมากค่ะเพราะว่าใกล้หมดเวลาราชการแล้ว
ครับแต่สุดท้ายก็
ก็
แถลงพอดีตอนประมาณ 3-4 โมง
คนไทย
แค่นี้แหละ
ในกลุ่มน้อยๆของเราในเพจก็
ครับ
ดีใจกันละค่ะเพราะว่าอยากจะเห็นกระบวนการยุติธรรมในเรื่องนี้
แล้วก็ไม่เปลี่ยนรูปนะวิ
ครับ คือที่วันนี้ชวนคุณออยศรีมาเนี่ยทางนี้เขาชอบมีข้อมูล เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างผมไปส่อง Facebook เห็นโพสต์
เออไม่กี่เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า
เรื่องของน้องสาวทนายตั้ม เรามีข้อมูลเราไปได้ยินอะไรมาตอนนี้
ก็คือมีสายสืบอะไรอย่างนี้ไปเห็นแล้วค่ะว่าวันนี้น้องแวะไปที่ศาล
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกัน
น้องสาวของทนายตั้ม
อันนะ
แล้วก็ เหมือนจะไปที่เรือนจำต่อ
ครับ
ค่ะก็ไม่ทราบว่าฟังอะไรบ้างนะคะเพราะคนที่เจอไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนั้นไง
อ๋อ
ค่ะ
แต่เราตั้งข้อสังเกต
ไม่เจตนา ดูว่า
ครับ
ผมไม่ใช่คนที่ทิ้ง
เป็นทนายอะไร
ขนมปังพวกนี้พวกคุณต่างหากที่ทิ้ง
มีบ้าง ไม่มีอะไร คือ
มันติดลิขสิทธิ์อะไม่เลย
เขายังไม่ได้มีการตกลงจริงจัง
มันติดลิขสิทธิ์
ขนาดนั้นเพื่อที่ว่า
เออนะแค่นี้ก็จบละ
อาจจะไม่อยากให้ใคร